สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละค่ะ คลิปนี้ดีมากๆเลยตั้งใจฟังนะคะ 3 สาเหตุหลักที่ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง3 สาเหตุหลักที่ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ สาเหตุที่1เนี่ยนะคะ ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราโตขึ้นมา ตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูอย่างนี้ชอบว่าเราเข้าใจป่ะเฮ้ยเธอนี่ไม่ได้เรื่องเลย เธอนี่ทำอะไรไม่เก่งเลย บางทีเปรียบเทียบเรากับคนอื่นใช่ไหมเปรียบเทียบเรากับลูกคนอื่น ในครอบครัวเราเนี่ยพี่น้องอย่างเงี้ย เปรียบเทียบเรากับลูกคนอื่นใช่ไหมทำไมเธอเก่งสู้พี่ไม่ได้ทำไมเธอเก่งสู้น้องไม่ได้ฮะหรือไปโรงเรียนอย่างนี้ ครูติเราใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมอ่ะ โจทย์ง่ายๆทำไมทำไม่เป็นน่ะ เห็นไหมนี่ ชอบคิดแบบเนี้ย บางคนบางทีเนี่ยนะ ว่าเราด้วย เฮ้ย เธอนี่มันโง่จริง เห็นไหมนี่ มาว่าเราโง่อีกเห็นไหมคะเนี่ย เราก็เลยว้าย สงสัยฉันจะไม่เก่งจริงด้วย เห็นไหมคะเนี่ย เราก็เป็นเด็กใช่ไหม เราก็รับมาแล้วว่าแบบ เฮ้ย เราไม่เก่งเว้ย มันทำให้เราเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เข้าใจไหม มันจะฝังลงไปในจิตใต้สำนึกโดยที่เราไม่รู้ตัวตั้งแต่เรายังเล็กๆอยู่นะคะ คราวนี้นะ อันนี้เป็นสาเหตุที่1นะคะ คือมาจากครอบครัวหรือมาจากครูนะ โค้ชถึงทำคลิปอันนึงไง ที่บอกว่าห้ามพูดลบนะ ห้ามพูดลบ ทั้งกับแต่กับคนอื่นเนี่ยห้ามพูดลบ เข้าใจไหมคะ พ่อแม่ห้ามพูดลบกับลูกนะ คุณครูห้ามพูดลบกับเด็กๆนะคะ สอนได้แต่พูดดีๆ โอเคไหมนะ สอนได้แต่พูดดีๆนะคะ เอาละนะ เมื่อกี้สาเหตุที่1เนาะ คราวนี้สาเหตุที่2นะคะ ก็คือประสบการณ์เราเองนี่แหละ บางคนทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จนะ ลงทุนไปแล้วขาดทุนอะไรแบบนี้ก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ ก็ทำจะเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆปั๊บเนี่ยเราจะกลัวแล้ว เฮ้ย มันจะรอดไหมเนี่ย มันจะล้มอีกไหมเนี่ยนะ มันสะดุ้งมากๆเลย มันก็เหมือนกับคนที่แบบว่ามือไปแตะ หม้อน้ำร้อนอะแตะกาน้ำร้อน อุ้ย มันร้อนใช่ไหม มันก็เด้งออกมานะ เหมือนกันเลย เวลาที่เราฝังความรู้สึกอะไรบางอย่าง โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอย่างนี้นะ มันจะขึ้นมาเล่นงานอัตโนมัติเลย พอจะทำอะไรปุ๊บ เฮ้ย ทำไม่ได้หรอกเนี่ย เหมือนน้ำร้อนเลย เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าเนี่ย มันจะปิดกั้นตัวนี้แหละ ตีกรอบแล้วชีวิตเราติดกรอบทันทีเลย เข้าใจไหมคะ นะ เมื่อกี้อันที่2นะ คือประสบการณ์ตรงของเรา ตรงที่เราโตขึ้นมานี่แหละ แล้วเราก็ไปทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วเราก็แบบ ทำอะไรเราคิดว่ามันผิดพลาดล้มเหลว แล้วก็ตอกย้ำไอ้ความผิดพลาดล้มเหลวกับตัวเองนะ อ่ะ อันนี้นะ ต้องทิ้งไปเลยนะ อันที่2ต้องทิ้งไปนะคะ อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจนะคะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเราแก้อะไรไม่ได้ แล้วมันก็หมายความว่าเราจะล้มเหลวไปตลอดชีวิตนี่นะ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ ทำธุรกิจขาดทุนก็ขาดทุน เดี๋ยวอนาคตเราทำกำไรแล้วจะว่าไง เรารวยขึ้นมาแล้วจะว่าไงคะ เพราะนะ ห้ามว่าตัวเองเด็ดขาด ห้ามคิดลบเด็ดขาด โอเคไหมคะ อันที่3นะ สาเหตุที่3 ก็คือว่าคนรอบข้างเป็นลบเยอะมากเลย คนรอบข้างน่ะคิดลบเยอะเข้าใจไหมคะ เรามีความฝันเรามีแรงบันดาลใจเราอยากทำอะไรมาแล้วคนรอบข้างมาแล้วจะทำได้เหรอ ฮะน้ำหน้าอย่างเธอทำได้เหรอเพ้อเจ้อไปเปล่าเฮ้ยทักเรามางี้เราก็กลัวแล้ว เฮ้ยเธอยังไม่เห็นจะเก่งอะไรเลยเธอจะไปรอดเหรอมาแล้วเห็นไหมนี่เราก็กลัวแล้วขาดความมั่นใจแล้วเห็นไหมคะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ เวลาที่เราเนี่ยนะคะขาดความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองเนี่ยเราจะไม่กล้าก้าวเดินเราจะไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ ไปดูสิ หลายๆคนโค้ชเชื่อมีความฝันมีแรงบันดาลใจอยากทำโน้นทำนี้ทำนั้น <laughs> แต่ไม่กล้าเห็นไหม <laughs> ไอ้ความไม่กล้านี่แหละมันเกิดจากปมข้างในใจว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง ต้องปลดล็อกตัวนี้ให้ได้เลยถ้าปลดล็อกตัวนี้ไม่ได้ชีวิตติดกรอบนะคะขอบอกติดกรอบไม่ได้ไม่ได้เราต้องมีชีวิตที่มันยิ่งใหญ่และมันชีวิตสุดยอดอะเข้าใจไหม แล้วความมั่นใจนะสร้างได้ข่าวดีข่าวดีข่าวดี ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยนะเป็นทักษะชนิดหนึ่งเรียกเป็น skill ที่เราสามารถเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นในตัวเราได้นี่มันเจ๋งไหม ความมั่นใจนะไม่ใช่เกิดมาแล้วมันมีความมั่นใจนะคะแต่ความมั่นใจนะมันเกิดจากประสบการณ์ที่สะสมสะสมสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรามั่นใจสิ่งดีขึ้นเรามั่นใจโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเวลาที่เราทำอะไรได้ดีนะคะเดี๋ยวโค้ชจะให้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอาไว้ใช้ก่อนนะเวลาที่เราทำอะไรได้ดีต้องชื่นชมตัวเองตอกย้ำสิ่งดีๆเข้าไปในตัวเองเข้าใจไหมนะเราทำได้ดีใช่ไหมคะอุ้ยฉันเก่งจังเลยเห็นไหมใช้ภาษาดิปากปากปากต้องพูดตอกย้ำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเฮ้ยฉันก็เก่งเหมือนกันเว้ยฉันก็ทำได้เว้ยฉันสุดยอดเว้ยเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะค่อยๆสร้างเรียกโมเมนตัมของความสำเร็จบางก่อนก็ทำคลิปอันนึง <laughs> ค่อยๆสร้างโมเมนตัมของความสำเร็จ เห็นตัวเองเก่งมากขึ้นสำเร็จมากขึ้นเก่งมากขึ้นสำเร็จมากขึ้นนะให้รู้สึกว่าความสำเร็จมันขยายใหญ่ขึ้นนั่นแหละมันจะสร้างความเชื่อมั่นและก็สร้างความศรัทธาในตัวของเราเองนะอันนี้สำคัญจริงๆนะคะต้องตั้งใจฝึกตัวเองนะต้องทิ้งความคิดลบๆในอดีตให้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเราจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อน เพราะความมั่นใจในตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งปวงนะความจริงเนี่ยนะคะโค้ชเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีเทคนิควิธีการสร้างพลังความมั่นใจให้เกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วแล้วก็สูงสุดได้ด้วยนะคะมันมีตั้งหลายเทคนิคเนี่ยโค้ชเนี่ยนะเลยมีแรงบันดาลใจทำเป็นคอร์สออนไลน์ขึ้นมานะคะคอร์สออนไลน์คือเรียนผ่านคลิปวิดีโอแบบเนี้ยเนี่ยพวกเราดูโค้ชผ่านคลิปวิดีโอนี้ใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นคลิปสั้นๆเนาะแต่ว่าโค้ชทำแบบยาวๆเลย เจ๋งรสรสรสสอน3ชั่วโมงยาวเหยียด10เทคนิคโอ้โหลึกล้ำสุดๆเมื่อกี้นี่เป็นแค่กระจิตเดียวเองยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเลยมันมีวิธีการโปรแกรมสมองโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่นะคะวิธีการใช้จินตนาการวิธีการใช้พูดให้พลังตัวเองโอ้โหรสทรงพลังมากเลยนะคะรับรองนะคะฝึกตามที่โค้ชบอก10วิธีสร้างความมั่นใจให้สูงสุดนี่นะคะ ติด speed เลยครับชีวิตนี้ครับทลายกรอบออกมาเลยครับอะไรติดอยู่ที่ทลายกรอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีความมั่นใจมากๆในการก้าวเดินในการสร้างความฝันในการทำเป้าหมายให้บรรลุความสำเร็จเข้าใจไหมคะ เรียนกับโค้ชอันนี้เรียนง่ายมากๆเลย เรียนผ่านเว็บไซต์ผ่านคลิป จะมีลิงก์เว็บไซต์ให้นะคะ คลิกเข้าไปในลิงก์นี้ เข้าไปก็เจอคลิปวิดีโอโค้ชแล้วก็จิ้มไปดิบทที่ 1 สอนเทคนิคนี้ บทที่ 2 สอนเทคนิคนี้ บทที่ 3 สอนเทคนิคนี้ เรียนง่ายมากๆ อยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็เรียนได้แฟนคลับโค้ชอยู่ต่างจังหวัดหรือแฟนคลับโค้ชอยู่ต่างประเทศนะคะ เรียนให้ได้เลยเลิศเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะ ที่สำคัญนะคลิปวิดีโออันนี้นะคะ อยู่ในเว็บไซต์นะของ skillane.com นะคะ ซึ่งเว็บไซต์อันนี้จะเก็บคลิปของโค้ชเอาไว้นะ ไม่มีการลบทิ้ง ซื้อครั้งหนึ่งนะ จ่ายเงินครั้งเดียว ดูซ้ำได้ตลอดชีวิต เอ้ย คุ้มไหม ดูซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ดูได้7ชั่วโคตรเลย โอเคไหมคะ <laughs> นะ เมื่อไหร่พลังตกนะ เปิดขึ้นมาเรียกโค้ชมาปลุกตี 3ได้เลยเข้าใจไหมคะ ปลุกพลังให้หนูหน่อยค่ะให้ผมหน่อยครับตี 3ก็เรียกมาเปิดคลิปวิดีโอดูได้เลยเห็นไหมง่ายไหมนี่นะ คุ้มค่ามากๆ และราคาก็ถูกมาก โค้ชนี่นะทำราคาให้คนแบบเรียนง่ายมากๆเลย รู้ไหมคะ เทคนิคแบบนี้นะ คอร์สแบบนี้นะ เขาเรียนกันเป็นหมื่นนะคะ นี่ขอบอก โค้ชเนี่ยไปเรียนเมืองนอกมานี่หลายหมื่นนะคะ บางคอร์สเป็นแสนเลยนะคะ โค้ชเอามาทำให้ย่อยง่ายๆ ใช้ได้ทันทีเลย ง่ายสุดๆ ราคาถูกมากๆ 1,800 บาทไปหาที่ไหนจ๊ะ 1,800 บาทเก็บไว้เป็นสมบัติดูได้ตลอดชีวิต มีคุณพ่อคุณแม่บางคนนะ เปิดดูสามีภรรยาเอาลูกมาดูด้วย ดูสิ ดูทิ้ง4คนในบ้าน คุ้มไหม 1,800 คุ้มจะแย่แล้ว คุ้มมากๆนะคะ ลงทะเบียนเรียนด่วนด่วนด่วนแล้วนี่นะ ข่าวดีสุดๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ ทาง Skillane เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงแคมเปญปีใหม่นะ ลดพิเศษจาก 1,800 เหลือ 1,500 บาทแค่นั้นเอง โอ้ยลดห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วใครก็ตามนะคะ ที่ยังไม่เคยเรียนกับ Skillane เลยนะ เป็นนักเรียนใหม่ของเว็บไซต์ Skillane เนี่ยนะคะ พิเศษอีกได้ส่วนลดนักเรียนใหม่อีก 300 บาท เหลือ 1,200 บาท ว้ายกรี๊ดสลบกรี๊ดสลบกรี๊ดสลบ ห้ามพลาดต้องเรียนให้ได้ต้องเรียนให้ได้ โปรโมชั่นอันนี้หมดเขต 31 มกราคม 2560 นี้แล้วนะคะ รีบเรียนนะคะ รีบเก่งนะคะ รีบสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตตัวเองนะติด speed ทันทีเลยนะ เดี๋ยวโค้ชให้รายละเอียดไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ รับรองว่าสุดยอดแน่นอนโค้ชรักสอน 10 วิธี สร้างความมั่นใจให้สูงสุดนะคะ โปรโมชั่นพิเศษหมดเขต 31 มกราคมนี้นะคะสำหรับนักเรียนใหม่เหลือแค่ 1,800 เหลือ 1,200 เอาละค่ะ เอาไว้โค้ชจะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาดีๆเพิ่มเติมให้อีกนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ด้วยรักจากใจโค้ชรักตันสิริค่ะ